กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับช่องไม่มีสาระเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดัน rank สี่สี่นะครับผมเราจะเอา ไอ ดี ตัวเองอะ rank กากๆเนี่ยไปตบ master อะเออ นี่ คอนเซปต์เรานะครับผม rank กากๆไปตบ rank ตึงๆเออหรือว่าเขาจะตบเราเองไม่รู้ต้องดูในคลิปนะครับผมวันนี้เราได้พา rank master ร้อยกว่าดาวเลยนะเพื่อมาตบตบพวก master เออ skin ปืนต่างๆมีประมาณนี้เลย ก็คือไม่ได้เติมแล้วตั้งแต่หลังจากที่ผมรู้ว่า ลงห้องลงห้องซ้อมมุมสูงแม่งปิด skin ปืน ผมก็ไม่เติมอีกเลยนะครับผมนี่ skill ประมาณนี้นะครับผมนี่ เจ็ดสิบหกดาวอยู่นะแต่เราจะเล่นไปยันร้อยกว่าดาวเลยนะไป ไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม บวกหนึ่งดาว บอกหนึ่งหนึ่งดาว จากแพลตินัม เป็นแพลตินัมสามอัน เออบวกหนึ่งดาวไว้ แล้วนะ โอ้โหเหลืองเต๋อแตกหนึ่ง ทำก่อนทำก่อนเอาคิวก่อนแตกสองโอ้โหเยี่ยมเม็ดเดียวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ทำไรนั่งขี้เหรอแตกสามไปแตกสามไปยังไงยังไงเฮ้ย มาดิเก็ตซี่เอ้าเรื่อง มาดิครับ ไปด้วย โอ้โหระยะนี้ มาดิ มาดิ เอ็ม พี ห้า โคตร โอ พี อ่ะใน ซี ซี ผมบอกเลย โอ พี ที่สุดแล้วเก็บสามไป
Triple kill.
อ้าวเรื่อง
First blood.
มาดิ แดงแดงบอกแล้ว หัวแตกไป แดง มีตัวมามีตัวมาข้างหน้าชัดมากมาดิแดงแป๊ดไปดิอ้าวเรื่อง เฮ้ย หัวแตกล่วงไป โอ้ยนั่นนะ อ่ะ อ่ะโดนลัด หัวแตกหนึ่งมาดิ อุ้ยหัวแตกสองไป ล่วง สวัสดีครับ หัวแตก
First blood.
อ้าวเรื่อง อุ้ยสไลด์หน่อยไปแดงโอ้โหเกือบแดงแป๊ดนะคุณผู้ชม มาดิครับล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ล่วงสอง
Double kill.
หูฟังไปได้มา มาดิมาดิหัวแตกหนึ่งมาดิ มาดิแตกสองมาดิ มามามา อุ้ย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 ลากไม่โดน มาดิแตกสามไปแตกสามไปขอเก็บซี่ขอเก็บซี่มาดิ มาดิ
First blood. Double kill.
นั่นนะ หัวแตกล่วงล่วงล่วง นะมีตัวมาดิแตกหนึ่ง อุ้ยอย่างนี้อย่างนี้ต้องคาถานินจาอุ้ยอุ้ยแตก แตกสองแล้ว มาดิ มาดิ มาดิมาดิแตกหนึ่ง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 สไลด์หน่อยไปนี่แตกสองไป หัวแตกหนึ่งเอาเรื่องเอาเรื่องมาดิมาดิเท่านั้นน่ะ มาดิครับอุ้ยแดงแปด
Double kill.
เอาเรื่อง แตกหนึ่งแตกสอง เอาเรื่องว่ะ
Double.
มาดิแดงแดงอ่ะแดงแดง โอ้ยวิ่งยังกับไก่มาสเตอร์เนี่ย ล่วงไปดิ ปาระเบิดไปดาวกระจาย ไอ้หูยแตกสองเอาเรื่องร้านใครไม่รู้ หัวแตกหนึ่งโอ้ยหัวแตกสองเฮ้ยเวอร์เกิน
Blood.
มาดะมาดิมาดิ กูเปิดก่อนแท้ๆกูตาย อีอะไรวะ มาดิ ลวงหนึ่ง ลวงหนึ่ง ซ้ำก่อนซ้ำก่อนเดี๋ยวไม่ได้คิว
First blood.
มาดิครับมาดิครับมาดิครับลงสองเลย มาดิ ลงอีกหนึ่งเอาเรื่อง โอ้ยระยะนี้ระยะเกินคาด เฮ้ยนั่นนะ มาดิ ลวงหนึ่ง ทำไมไม่ข้ามแรงวะนี่ไอเราก็ชนะชนะชนะยาวเลยทำไมมันมันไม่ข้ามแรงวะ เนี่ยเราสิบห้าบูย่าแล้วเนี่ย โอ้ยขึ้นเป็นไดมอนด์สามบวกหนึ่งดาว สิบเก้าบูย่าแล้วไม่ข้ามแรงอะไรวะบวกหนึ่งดาวยี่สิบบูย่ายังไม่ข้ามแรงบวกหนึ่งดาว บวกหนึ่งดาว มาดิแดงหัวแตก
Double kill.
ไม่โดน
First blood.
ไอ้แดงแดงนี่ เอ็ม พี ห้า โอ พี สุดแล้วสวัสดีครับมาดิครับ หัวแตก แดงเอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไร นี่นี่นี่เอาเรื่องไปตรง หัวแตกล่วง แดงแดงหัวแตก โอ้ยแดงแปด ล่วงหัวแตกหัวแตกหัวแตกมาดิ มาดิครับแตกสองไปดาวด้วย ไอ้
Double kill.
เอาเรื่อง มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ อุ้ยไม่ดาว แตกหนึ่ง แตกสองเอาเรื่องเก็บสองแล้วเก็บสองแล้ว โอ้โหแตกสามแตกสามเก็บสี่ต้องมาให้เห็นเอาเอากูกูสไลด์ออกนอกวงทำไมวะ
Double kill.
อะไรวะอู้ แตกล่วง หัวแตกล่วง หัวแตกหนึ่งมาดิมาดิ มาดิมาดิไอ้หัวแตกสองไปเอาเรื่องจัด สวัสดีครับ อุ้ยแดงแปด แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกสอง ปาระเบิดไปกิน โอ้โหระเบิดแตกสอง โอ้ย อุ้ยล็อกหัวแดงแป๊ด บวกอีกหนึ่งดาว บวกหนึ่งดาวอุ้ยบวกอีกหนึ่งดาวบวกอีกหนึ่งดาวขึ้น Diamond V แล้วครับผมบวกอีกหนึ่งดาว
Enemy spotted.
อุ้ยหัวแตกลวงลวง หัวแตก
Double kill.
ลวง สไลด์หนอนไปตีตีเจอเขียวพิฆาตเขียวพิฆาตลวงหนึ่ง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 
First blood.
ตีหัวแตก
Double kill. Double kill.
เฮ้ยหัวแตกไม่ดาวสไลด์หนอนเข้าเลยแบบนี้จังหวะนี้อุ้ยแตกหนึ่ง สวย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  แดงเอาเรื่อง แดงเอาเรื่องเอาเรื่องมาดิแดงเอาเรื่อง ร่วงหัวแตก อุ้ย หัวแตก สวัสดีครับ แดงแปด ร่วงหนึ่ง เอาเรื่อง support support แม่งมันชุบ ชิบหายชิบหายสไลด์มาสไลด์กลับหัวแตกไปดิ อุ้ยหัวแตกล่วงล่วงสวัสดีครับหัวแตก
First blood.
โอ้ยโอ้ยมันชกกันมันชกกันสไลด์นอนไป แตกหนึ่งแตกสองเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องสไลด์นอนไปอีกอีกตัวนึง
Double kill.
อุ้ยเกือบเก็บสาม
First blood.
ล่วง อุ้ยดาว
Double kill.
อีเอาเรื่องว่ะ ก็ขึ้น heroic ไปที่เรียบร้อยโอ้โห rank heroic คือ rank แบบไก่ๆเดินนะเออ เออ ไม่ไม่ไม่ได้แบบรู้สึกดีอะไรมากเอออี ต้องมาดูนะครับผมว่า เอฟ ซี ที่เดินกับเราโอ้โหเล่นเสร็จขึ้น heroic เสร็จลงห้องซ้อมต่อเลยขออนุญาตเปลี่ยน skill ก่อนแต่ขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะครับผม แล้วไปเจอกันใหม่ มาดูผลลัพธ์กันเลยขึ้น heroic เป็นที่เรียบร้อยมาดู rank เอฟ ซี ของเราหนึ่งร้อยสามสิบสามดาวนะจากเจ็ดสิบกว่าดาวสู่หนึ่งร้อยสามสิบสามดาวนะครับผมโอ้โห เอาเรื่องจัดแกรน Master อยู่ใกล้ๆอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบดาวประมาณนั้นถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนกับการตบ Master ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย